ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP สามร้อยหนึ่ง ตอน รางวัลที่หนึ่งจากหลวงปู่สวงต้องวัดไพรพัฒนา หากจะเอ่ยถึงวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักวัดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษ ที่มีนามว่า วัดไพรพัฒนา ซึ่งก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่บรรดานักสายบุญ สายวัด สายแสวงหาบุญ สายขอพร หรือว่าสายไหนๆก็ไม่ควรพลาดวัดไพรพัฒนาแห่งนี้ เพราะว่าวัดนี้ มีดีกว่าที่คุณคิด จะมีดีอย่างไรบ้างนั้น เรามาฟังกันดูครับ วัดไพรพัฒนา เป็นวัดที่มีบนดบสีส้มอิฐ เป็นศิลาแลงดูเข้มขลัง สูงเด่นตระหง่าน ตั้งอยู่ในตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เดิมเมื่อสมัยก่อนหลวงปู่สวงเคยมาพัก ใต้ต้นลำดวนหลังวัด หลวงปู่สวง นักบุญแห่งดินแดนอีสานใต้ พระผู้บำเพ็ญเพียรตามแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชา อันมีเมตตาบารมี ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนเป็นที่รัก และศรัทธาของผู้คนในละแวกนั้น รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาทั่วไป จนท่าน ได้ถูกขนานนามว่าเทวดาเล่นดิน หลังจากที่หลวงปู่ละสังขารไปในวันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สรีระสังขารของหลวงปู่ ไม่เปื่อยไม่เน่า ลูกศิษย์ลูกหาจึงได้นำไปบรรจุเอาไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ผู้ที่ศรัทธาในตัวของหลวงปู่ รวมไปถึงนักท่องเที่ยว ได้มากราบไหว้ขอพร และลอดใต้โลงแก้ว เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต เมื่อได้สำเร็จดังที่ขอ ผู้คนก็จะนำของต่างๆไปถวายหลวงปู่สวง อย่างเช่น ไก่ และว่าว น้ำมะพร้าวอ่อน น้ำตาลสด และขนมดอกบัว หลวงปู่สวงเป็นชาวกัมพูชา ที่ได้เดินทางเข้ามาอยู่บริเวณอำเภอขุนหาญ และอำเภอขู่ขัน แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก หรือ พนมดงเร็ก ซึ่งเป็นเขตกั้นกลาง ระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทย หลวงปู่เป็นผู้ทรงศีลที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ แต่คนภายนอกจะมองว่า ท่านไม่ได้ปฏิบัติตน อย่างพระภิกษุทั่วไปพึงปฏิบัติ บ้างก็ว่า หลวงปู่เป็นพระนอกรีต แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้สนใจใดๆท่านก็ยังคงปฏิบัติตามแบบของท่าน และได้พักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน และวนเวียนไปในที่ต่างๆ แล้วก็จะกลับมาให้เห็นณที่เดิมอีก ในสายตาของชาวบ้านในสมัยนั้น มองท่านเป็นผู้ที่มีคุณวิเศษ และก็เรียกท่านว่า ลูกเอ๋อเบาะ หรือว่าลูกตะเบาะ ซึ่งเป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบส ที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำตามป่าเขา หลวงปู่เดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆโดยลำพัง ทำให้ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิด และอายุของหลวงปู่ที่แท้จริง รู้เพียงแต่ว่า หลวงปู่เป็นชาวเขมรต่ำ ได้เข้ามาอาศัยในประเทศไทยนานแล้ว ชาวบ้านมักจะเห็นหลวงปู่บ่อยๆ ที่ป่าบ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ แถวบ้านลุมพุก ตำบลกันทรารม อำเภอขู่ขัน และตามหมู่บ้านอื่นๆรอบชายแดน บางทีก็หายไปนานเป็นปีๆ ก็จะกลับมาใหม่อีกครั้ง ระยะหลังๆพบเห็นหลวงปู่เป็นประจำ อยู่ในกระท่อมนาข้างต้นโพ บ้านขยอง วัดโคแก้ว
อ้าวตอนนี้ผมก็วิงวอนให้ญาติโยมเอาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ที่ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ อยากจะสร้างบรรดกของสำนักบ้านคูแก้วขอให้ญาติโยมและศิษย์หาของหลวงปู่อยาก ได้โชคได้ลาภก็ขอมาสร้างบรรดกของหลวงปู่ที่บ้านบักกันเดียวโคกแก้วตรงนี้ให้เจริญยิ่งขึ้นไป
บ้านโคกเจริญ กระท่อมนาระหว่างบ้านละลมกับบ้านจบก กระท่อมนาบ้านรุน อำเภอบัวเชษ และบ้านอื่นๆใกล้เคียง ในแต่ละวันจะมีผู้ขับรถเข้ามากราบไหว้หลวงปู่เป็นจำนวนมาก บางคนก็สมหวัง มีโอกาสได้กราบนมัสการ บางคนมาก็ไม่พบ ก็ต้องนั่งรอนอนรอ จนกว่าหลวงปู่จะกลับมา ถึงแม้ว่าจะพบความลำบากเพียงไร แต่ละคนก็ยอมทน เพียงขอให้มีโอกาสกราบหลวงปู่สักครั้งหนึ่งในชีวิต จะเห็นได้ว่า ทุกคนจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เสมอ จึงมีผู้มากราบไหว้หลวงปู่อยู่เป็นประจำ และก็กลับมาหาหลวงปู่อยู่บ่อยครั้งเท่าที่จะกลับมาหาได้ ตอนที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ ทุกคนก็ไปนั่งเฝ้าหลวงปู่เพื่อขอโชคขอลาภ แต่ณเวลานี้ แม้หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้ว แต่หลวงปู่สวง ก็ไม่เคยละทิ้งลูกหลานที่ยังมีความศรัทธาท่าน หลวงปู่ยังคอยตามให้ความช่วยเหลือลูกหลาน ที่เดือดร้อนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน และที่น่าอัศจรรย์ใจมากก็คือ ที่วัดไพรพัฒนาแห่งนี้ จะมีบรรดาลูกศิษย์ที่มากราบสรีระหลวงปู่สวง แล้วเมื่อกลับไปจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เสมอ โดยเฉพาะ โชคลาภจากการซื้อลอตเตอรี่ จากวัดไพรพัฒนา บางครั้ง รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่วัดไพรพัฒนาถึงสองสามงวดติดต่อกัน ดังเช่นคุณพิกุล ที่เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งจากการไปกราบสักการะ และลอดโลงหลวงปู่ เมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ได้มีเพื่อนจากกรุงเทพมาเยี่ยมที่บ้าน คุณพิกุลจึงได้พาเพื่อนไปกราบนมัสการสรีระสังขารของหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเธอกับเพื่อนได้ลอดใต้โลงศพหลวงปู่สวง พร้อมทั้งกราบขอพรจากหลวงปู่สวงว่า ขอให้ตนมีโชค หมดหนี้สิน ที่มีอยู่ประมาณสามล้านบาท จากนั้นเธอก็ได้ลงจากศาลามา และได้เดินมาที่บริเวณแผงขายลอตเตอรี่ ก็ได้เลือกซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งเธอได้ติดตามซื้อเลขหนึ่งหก มานานหลายปีแล้ว และพบว่า บนแผงลอตเตอรี่ของแม่ค้าคนหนึ่ง มีลอตเตอรี่หมายเลข ศูนย์เจ็ดสาม แปด หนึ่ง หก อยู่เพียงใบเดียว ตนจึงได้ซื้อเอาไว้ จากนั้นก็ได้เดินทางกลับมาบ้าน ต่อมาในคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนที่จะมีการประกาศผลรางวัล การออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เธอได้ฝันว่า เธอนอนเกลือกอุจจาระคน ที่มีเต็มบ้าน ซึ่งฝันเหมือนกับเป็นความจริงมาก จนทำให้เธอตื่นขึ้นมา และไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน เพราะว่านึกว่าร่างกายเปื้อนอุจจาระจริงๆ และไม่มีน้ำล้าง พอช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอได้ดูในไลน์กลุ่มของเพื่อน ที่ส่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงได้นำเอาลอตเตอรี่ ที่ซื้อเอาไว้เพียงฉบับเดียวออกมาตรวจ และพบว่า ลอตเตอรี่ใบนั้นที่ซื้อเอาไว้ ถูกรางวัลที่หนึ่ง เธอถึงกับเป็นลม ล้มฟุบลงกับพื้น ด้วยความดีใจสุดขีด บรรดาญาติพี่น้อง ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างโกลาหล เมื่อรู้สึกตัวดีแล้ว ก็ได้รีบนำเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปพบกับพนักงานสอบสวน ที่สภ.กันทรลักษณ์ โดยไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานว่า ตนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ทำการตรวจสอบลอตเตอรี่แล้ว ยืนยันว่าเป็นลอตเตอรี่ ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง แต่อย่างไรก็ตาม ก็จะต้องให้กองสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง เธอได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคสมทบ ในการก่อสร้างมณฑปหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่เธอเคารพศรัทธาด้วย ยังมีอีกหลายท่านที่ได้รับโชครางวัลที่หนึ่งจากวัดไพรพัฒนา บางท่าน ทำงานถึงต่างประเทศ กลับมากราบหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา ก็ได้รางวัลที่หนึ่งกลับไป หลวงพ่อพุธวยโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา และเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ฝ่ายธรรมยุตกล่าวว่า บรรดาลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่สวงจำนวนมาก ล้วนแต่มีโชคลาภ ตามที่ขอไว้แทบทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ พ่อค้าขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดไพรพัฒนาแห่งนี้ ก็ได้ไปกราบขอพรจากหลวงปู่สวง ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ได้เงินหกล้านบาทเช่นกัน ซึ่งถือว่าหลวงปู่สวง ท่านมีความเมตตาให้โชคลาภแก่ลูกศิษย์ลูกหา รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเป็นประจำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด แล้วท่านล่ะ ได้เดินทางไปกราบสรีระและลอดโลงหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนาแล้วเหรอ ไม่แน่นะ ท่านอาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่หลวงปู่สวงประทานโชคลาภให้ แต่อาจจะมีข้อแม้ว่า ท่านจะต้องเริ่มที่ตัวท่านเอง ท่านจะต้องมีความศรัทธา และเชื่อมั่นในหลวงปู่สวงเสียก่อน ทุกท่าน มีแล้วหรือยัง ท้ายนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ